สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ มาไหว้ ไหว้ปู่ไหว้ย่า ตารอดยายสา วันนี้เป็นวันพระครับ มา ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภนำตากับยายครับ ขอโชคขอลาภกับตากับยาย ขอโชคขอลาภนำตากับยายด้วยครับ วันนี้เป็นวันพระ ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ขอโชคขอลาภ ขอตำไทย 1 สิงหา 2568 สาธุ สาธุเด้อ ตายายเด้อ โชคๆ หมานๆ แน่เถาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์เทวดาฟ้าดินทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล องค์มหากษัตริย์ทุกองค์ที่ล่วงลับไปแล้ว และองค์ปัจจุบัน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลเด้อ ให้โชคให้ลาภ ช่องน้อยๆ ครับ ช่องน้อยๆ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชค ช่องน้อยๆ ขอครับวันนี้ วันนี้วันที่ มีตำลาวด้วยครับพี่น้อง ตำลาวตำไทยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ครับพี่น้อง สาธุเด้อพี่น้องเด้อ โชคๆ หมานๆ แน่เถาะ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ล่วงเกินหยังเด้อครับเด้อ ขอโชคขอลาภ ให้ได้โชคได้ลาภแน่เด้อ โชคๆ หมานๆ นะครับ จุดธูปเสี่ยงทายครับ สาธุ สาธุ โชคหมานแน่เด้อ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำตากับยายนะครับเด้อพี่น้องเบิ่ง เลขธูปครับ ตายายเด้อ ไปถวายน้ำมื้อนี้ โอ้ ถวายน้ำตายายเนาะ ให้โชคให้ลาภเด้อตายายเด้อ เอาพี่น้อง เห็นสองมาแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกต่อเนาะ โชคให้ลาภ ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ เศรษฐีทำงาน ทองสำเริงนะครับผมเป็นคนจุด สุชาติ แม่บ้านครับเพิ่นแม่บ้านเพิ่นกำลัง พนักงานเพิ่นรับงานแล้วเพิ่นก็นั่ง
วิ่งกระจอกงองแงอยู่ไม่นิ่งอะนะ
ธรรมดาครับพนักงาน
เขาเรียนพิเศษ
มารับงานนำ พี่น้อง สาธุ ถ้าปล่อยรถพะนะ <laughs> ปล่อยรถครับ ถ้าปล่อยรถ พนักงาน เนี่ย พนักงานเพิ่นก็มา กินข้าวเทิงรถเทิงหยังไปนะครับพนักงาน มีร้านค้า แม่ค้า ครับ พนักงาน แม่ค้าพุ่น แม่ค้าคนสวยครับกำลังทำก๋วยเตี๋ยว พนักงาน ปกส.น้องใหม่พุ่นกินข้าว โอ้กุ้งบ่เด้อครับนี่มันธรรมดาเด้อครับกินข้าวกับกุ้งบ่เด้อ มื้อนี้สิมีตำลาวเด้อครับมื้อนี้แต่ว่ามัน ขอตำไทยเพิ่นไป ขอตำไทยตายายไปโอ้ก๋วยเตี๋ยวมันจะแซ่บครับลูกชิ้นนะ
ไอ้โดนเมื่อกี้มึงไม่ได้จ่ายค่าแดงๆใช่ไหม มึงไปเคลียร์ มึงไปเคลียร์
พนักงานนะ ร้านอีกร้านครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งเลขธูปมื้อนี้ เสี่ยงโชคซื้อ วันนี้ตำลาวมีสอง ถ้าไม่ซื้อไม่มีสองไม่ได้เงินครับวันศุกร์ที่18 2อะไรก็แล้วแต่
แทงด้วยแทงเผื่อหนูด้วยนะ
อุ้ย โอ้ฮิต สงสัยจะมี9หรือเปล่าครับวันนี้เพราะว่าส่วนมากเห็น กินแต่กุ้งกันนะครับ
สั่งฝรั่ง
ครับ พาไปเบิ่งเลขธูปครับพี่น้อง แล้วก็ หัว พนักงานพ่อแม่ครับ พนักงานครับเพิ่นมาส่งเบียนเที่ยวเด้ แม่บ้านพนักงาน นี่ ให้หวยแม่นขนาดนี้ครับนี่ให้หวยลาวหวยไทยแม่นเด้นี่ นี่แหละครับ เพิ่นมีทองอ่ะเพิ่นให้โชคแม่นนะ ห้องตรงห้องตัว ครับ ธุรการฝ่ายการเงินครับดูครับ
วันนี้ลาวมี77นะจ๊ะ
สองมีสอง มีสองมีสอง มีสองมาเนี่ย
มี77
<laughs> ครับ จ่ายงานครับพี่น้องให้เบิ่งจ่ายงาน จ่ายงาน นี่ไม่จ่ายงานครับ สวัสดีครับ วันนี้ตำลาวต้องมีสองแน่ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเลขธูป ตะกร้าตะกร้า มีสองมาเนี่ยรูดสองเลย ให้เบิ่งไปเอาเวลานะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งธูปขอตำไทยไว้ ขอตำไทยไว้พี่น้อง ขอตำไทยไว้ ขอตำไทยไว้
โอ้ย2 อาทิตย์กว่าเดี๋ยวมันก็มา
หนูไปกับใครวะเนี่ย จุดธูปเสี่ยงทายไว้วันพระ จุดธูปเสี่ยงทายวันพระไว้ครับ นะ สะพานข้าม อู้ เราก็ออกไปสะพานแขวนเลยนะครับ หาเบิ่งครับ ต้นตาคนยายนะครับ นางฟงนางฟ้า บริวารตายายเพิ่นหลาย ม้างม้ามีหมดแล้วครับ ไก่เกย โอ้ โชคหมานเด้อตายายมื้อนี้ ใหม่ได้ฮอดไสแล้วเนาะ โอ้ มาฮอดไสเนาะ เอาไปตำลาวก่อนนะครับพี่น้องมื้อนี้ เอาไปตำลาวก่อน 286 นะครับพี่น้องเนาะ 682 เอาไปตำลาวครับ วันนี้วันที่ 18 วันนี้ 18 วันนี้วันที่ 18 เป็นวันพระ วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 เป็นวันพระนะครับ วันนี้เรียกว่าจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ ให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพกายแข็งแรง ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคนะครับ ช่องน้อยๆ ไว้เปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้า มักกะจัดนะครับเด้อ บ่มักกะเบิ่งผ่านไปซื่อๆ นี่ล่ะ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะพี่น้อง 682 682 โอเคเด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ พี่น้อง อ๋อ พี่น้องเนาะ เอาชัดๆ ครับ 682 สาธุ สาธุ ปังๆ